ขึ้นมาทางด้านบนเพื่อทำพิธีเปิดนะคะทำพิธีเปิดวันนี้เขาจะทำพิธีเปิดแบบไหนจะออก อาสามาก่อนค่ะเพราะว่าอสม.
เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ปล่อยปลาขังคูแล้วก็ปรับปรุงบ้านนะคะแล้วก็ให้ปฏิบัติตามนิสัยแล้วก็ขอที่เพิ่มมา พันไข่ยุงลายมา
มาสวย
แล้วก็พยายามเน้นในส่วนของปรับเปลี่ยนในส่วนหมายความว่าเราให้อสมให้เจ้าหน้าที่มาดูแล
ค่ะเปลี่ยนบทบาทค่ะเปลี่ยนบทบาทค่ะ
ทำให้เขาทำเองเนี้ยเขาจะได้มีหน้าต่างมา
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ทีมสคลก็ไปพ่นอยู่มีสองครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้หยุดการระบาดแต่รู้สึกว่าจะมี บ้านตัวเองแล้วก็ไปดูแลละแวกใน10หลัง15หลังที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่แล้วก็ไปดูในส่วนของทางวัดโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งในส่วนของวัดก็จะมีอสมจะรับผิดชอบวัดอสมจะรับผิดชอบโรงเรียนเจ้าที่สาธารณสุขเราร่วมกับสคลดูแลวัดดูแลโรงเรียนด้วยนะครับเราจะได้ cover ครอบคลุม
อันนี้ในโรงเรียนนะคะคือเราจะให้ผอ.เนี่ยมีส่วนที่จะให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการแบ่งอาคารพื้นที่ค่ะไปทำค่ะ
น้ำยุงลาย
ส่วนในของผู้นำชุมชนเนี่ยของเราบางงานเราก็เซ็น MOU ให้ผู้นำเนี่ยมีความร่วมมือด้วยโดยการที่ให้ผู้นำเนี่ยเปิดสปอตเราจะแจกแผ่นซีดีประกาศทุกวันศุกร์อะค่ะเปิดประชาสัมพันธ์ว่าให้ชาวบ้านเนี่ยดูแลบ้านของตัวเองอะค่ะอันนี้เป็นสปอตซี
น่ารักแล้วไปวางตามหัวนอนหรือตามที่แบบว่ามียุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย
อันนี้คัมภีร์นี่สกลเสนอไหมคะ
คัมภีร์เป็นไงคัมภีร์
คัมภีร์เขาบอกให้พระเทศนะคะพระเทศเพื่อที่จะ
ให้พระเทศนะ
ช่วยค่ะให้พระช่วย
ยัง
เป็นการรวมพลังอสมขจัดภัยร้ายกำจัดยุงลายพิชิตไข้เลือดออกนะคะได้รับเกียรตินะคะได้รับเกียรติจากท่านนะคะนายอำนวย คลังผานะคะประธานคณะกรรมการประสานงาน ประสานสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มาถึงในบริเวณพิธีแล้วนะคะ พวกเราเหล่าอสมจะแสดงพลังอันยิ่งใหญ่นะคะในความเป็นอสมผู้มีจิตใจเสียสละนะคะอสมพร้อม มาจากไหน มาจากไหน สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร ชาติของใคร ชาติของใคร ซึ่งเรามีตัวแทนมาทั้งสิ้น 1,000 คนนะคะ หลังจากที่ ได้ฟัง
วันนี้วันจริงชาวลพบุรีจะปลอดภัยโรคร้ายไข้เลือดออกโรคร้ายไข้เลือดออกทุกคนจะต้องหมดไป ชาวลพบุรีจะปลอดภัย วันนี้ มิให้มันมากล้ำกลาย
ด้วย5 ป 1 ข นั่นเป็นข้อปฏิบัติ
สาธารณสุขท่านบอกชัดให้ปฏิบัติกันทั่วไป
ปที่1ท่านกำชับให้ปฏิบัติทุกพื้นที่
ที่โลกชัดยุงตอมเป็นสภาพแวดล้อมที่อันตราย
ปที่2ให้เปลี่ยนน้ำให้ทำตามเป็นประจำ
ปอที่สามปล่อยปลาหางนกยูงมากินลูกน้ำปอที่สามนั้นทำได้
ปที่4ปรับสภาพเป็นประจำให้กระทำอยู่เป็นนิจ
ปอที่ห้าท่านให้ปิดฝา ภาชนะไว้
1 ข้อท่านให้ขัดปฏิบัติอย่าให้ห่าง
ให้ขัดโอ่งขัดอ่างเพื่อป้องกันยุงวางไข่
เพียงปฏิบัติเพียงเท่านี้ก็จะไม่มีไข้เลือดออก
พวกหนูต้องขอบอกโรคไข้เลือดออกจะหมดไป
ท่านประธานวิปรัฐบาลท่านเป็นประธานในงานนี้
ท่านเป็นสสลพบุรีลงทุกพื้นที่ได้ห่วงใย
ท่านสสอำนวยคลังผาหนูรู้ว่าท่านกำชับ
ให้เราสาวสุขร่วมรักท่านกำชับนโยบาย
ให้ปลอดจากโรคร้าย ให้ปลอดภัยทุกพื้นที่
ถ้าท่านได้เป็นรัฐมนตรี ชาวลพบุรีคงสุขใจ
เป็นการสร้างความประทับใจนะคะของชมรมนะคะเยาวชนบ้านเขาเตียนนะคะโรงเรียนบ้านเขาเตียนนะคะในการที่มา ลำตัดให้เราฟังในเรื่องของ5 ป.1 ขพิชิตไข้เลือดออกนะคะ รับมอบรางวัลกันไปนะคะจากนะคะ ท่านอำนวยคลังผานะคะประธานวิปรัฐบาลนะคะ เป็นลูกหลานชาวอำเภอโคกสำโรงเรานั่นเองนะคะเก่งมากนะคะคนนี้นะคะ ความรู้ในเรื่องของการป้องกันไข้เลือดออกนะคะที่จับง่ายๆจากการเล่นลำตัดนะคะ
ก่อนอื่น ผมในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ในนามของ กระทรวงสาธารณสุข ในนามของคนจังหวัดลพบุรีครับ ขอให้พวกเราพี่น้องอสม ช่วยปรบมือให้ท่านประธานด้วยครับท่านสสอำนวยคลังผาครับสสจากสละเวลามีค่ามาร่วมงานอันสำคัญในวันนี้ของเราแล้วนะครับท่านยังเป็นผู้ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุน ดูแล สุขภาพของประชาชน อาจจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี ชีวียืนยาวของคนลพบุรี ของคนไทย ท่านให้การสนับสนุน งานทุกด้านนะครับโดยเฉพาะงานสาธารณสุขนะครับ ในทุกประการไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณเรื่องงานเรื่องการดูแล นะครับโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่มาให้กับเราในการทำงานในการบริการประชาชน
ขจัดภัยร้ายของการระบาดของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทย ที่พบว่า ปัจจุบันมีจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อซึ่งมีอัตราป่วยและอัตราป่วยตายสูงกว่าปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง กลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือกลุ่มอายุระหว่าง 5-19 ปี ซึ่งกลุ่มอายุดังกล่าว 8 กลุ่มอายุ 14-24 ปี ร้อยละ 14.35 จะเห็นได้ว่ากลุ่มอายุดังกล่าวอยู่ในช่วงวัยเรียน ในการดำเนินงานยุทธศาสตร์การ จัดการปัญหาโรคไข้เลือดออกปี 2556 ทางสำนักงาน รับทราบถึงแนวทางมาตรการป้องกันโรคล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมพร้อมทั้งให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ประธานอสมต่อไปนะคะเป็นอำเภอโคกเจริญค่ะ อำเภอโคกเจริญนะคะเป็นตัวแทนรับมอบนะคะ เงินสมทบกองทุนชมรมอสมนะคะ หลังจากที่มอบเงินสมทบกองทุนอสมเสร็จแล้วนะคะจะเป็นการมอบอุปกรณ์พิฆาตยุงลายให้กับท่านสาธารณสุขอำเภอและก็อสมตัวแทนทุกอำเภอนะคะ อำเภอแรก โดยท่านณรงค์จันทร์นะคะสาธารณสุขอำเภอเมืองอำเภอต่อไปอำเภอพัฒนานิคมนะคะอำเภอพัฒนานิคมเชิญประธานอสมทุกอำเภอมาด้านหลังพิธีกรเลยนะคะเพื่อจะได้ขึ้นพร้อมกัน นะคะทั้งสองท่านนะคะทั้งตัวแทนสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ท่านอสมด้วยนะคะให้ขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ นะคะลำดับต่อไปเป็นอำเภอโคกสำโรงนะคะเชิญตัวแทนท่านสาธารณสุขอำเภอและอสมขึ้นพร้อมกันเลยนะคะเป็น ท่านสาธารณสุขอำเภอและก็ประธานอสมอำเภอนะคะจะไปดำเนินการต่อในพื้นที่นะคะ เป็นท่าหลวงและโคกเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ปฏิบัติงานในพื้นที่
โรคที่ของจังหวัดสระบุรี ทราบถึงปัญหาของโรคไข้เลือดออก ที่เป็นปัญหา ระดับประเทศในขณะนี้ และที่สำคัญของโรคนี้ก็คือ ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรค ทางกระทรวงสาธารณสุข มีการกำหนดมาตรการต่างๆและ กฎวิธีที่จะช่วยกันกำจัดแหล่งขยายพันธุ์ ลูกแลเป็นพิเศษหรือว่าอยู่เคียงข้างกับประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการกำจัดยุงลายในครั้งนี้ นะครับนี่คือเป้าหมายหลักของกระทรวงสาธารณสุข
นะคะให้ท่านได้รับฟังว่าเหล่าอสมจะปฏิญาณตนในการขจัดสิ้นยุงลายหลังจากกล่าวคำปฏิญาณตนเสร็จ
อสมกำจัดภัยร้าย กำจัดยุงลาย พิชิตไข้เลือดออกว่าจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เปลี่ยน ปล่อยปรับปรุง ปฏิบัติเป็นประจำ โดยให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการดูแล สุขภาพ ชุมชน และสังคม อย่างต่อเนื่อง ด้วยความเอื้ออาทร ความเสีย
5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือค่ะเป็นว่านะคะพิธีเห็นไหมคะลูกโลกเราหมุนแล้วนะคะลูกโลกหมุนเป็นการรวมพลังอสมขจัดภัยร้ายกำจัดยุงลายพิชิตไข้เลือดออกขอขอบพระคุณนะคะท่านสสอำนวยคลังผานะคะแล้วก็แขก
ขณะนี้นะครับขบวนของเราพร้อมมาแล้วท่านประธานเดินทางมาเตรียมตัวเปิดขบวนรถนะครับผมแค่ขอเรียนเชิญ ท่านกล้องนะครับ เตรียมตัวนับถอยหลัง ไปดิ3 2 1เริ่มขอเสียงปรบมือด้วยครับ งานของอำเภอหนองม่วง
มาตบมือต้อนรับครับตบมือต้อนรับ
นะครับตอนนี้ตามเรื่องนะครับตำบลชอนสารเดชนะครับแล้วก็อสมของ
ยางโทน
ตำบลยางโทนนะครับ
ครับติดตามด้วยชมรมอสมอำเภอโคกสำโรงนะครับ
ในชมรมของอสมตำบลดงมะรุมนะครับ
ตบมือหน่อย
ครับหรืออสมน้อยนะครับ
ครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับชมรมอสมอำเภอโคกเจริญนะครับวันนี้มาในชุดของ ยุงลายนะครับ
ยุงลายนะครับแล้วก็
มี10 ปัจนะนะครับเปลี่ยนครับ
5ป 1 ขอนะครับ
ติดตามด้วยอนุรักษ์นะครับประเพณีนะครับ อนุรักษ์ประเพณีของพื้นที่โคกเจริญนะครับคือบุญ